ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์อเมริกาและรอบปกติ ของมาดามยู วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางคืนนี้วิ่งรูด สี่ กับ สาม เจาะ สี่ศูนย์ สี่หก เน้น สี่หนึ่ง สี่แปด เจาะ สามศูนย์ สามหก เน้น สามหนึ่ง สามแปด ชุด สาม ตัว ห้าสี่สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ